สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สองผัวเมียใช้มือถือถ่ายภาพลูกสองคนกำลังนอนเล่นโทรศัพท์ขนลุกติดภาพคนแต่งชุดขาวมายืนดูเด็กๆเล่นโทรศัพท์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเพจ เอ็ม จี อาร์ Online อีสานบ้านเฮาได้โพสต์ข้อความระบุว่าสองผัวเมียชาวเมืองน้ำดำเล่าเรื่องขนหัวรุกใช้มือถือถ่ายภาพติดวิญญาณเจ้าหน้าที่เฝ้านาข้าวจากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อสุดารัตน์สุรเสียงพุทธาได้โพสต์ภาพถ่ายที่สามีถ่ายไว้ตอนกำลังรอสีข้าวที่นาในคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาพร้อมข้อความระบุว่ารอรถสีข้าว แฮชแท็ก ไม่มีแอป แฮชแท็ก โดยภาพมีการนำรูปที่สามีถ่ายลูกสองคนกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่แต่เหมือนมีคนแต่งชุดขาวมายืนดูเด็กๆเล่นโทรศัพท์จะเป็นกระแสในโลกโซเชียลและเชื่อกันว่าเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับนายสุภกิจทิติพุทธาอายุ สี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นคนถ่ายภาพและนางสุดารัตน์สุรเสียงอายุ สี่สิบสาม ปีภรรยาอยู่บ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่ที่ สาม บ้านหนองสะพัง ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมพาไปดูสถานที่ถ่ายภาพติดวิญญาณบริเวณต้นไม้กลางทุ่งนาโพท้ายบ้านหนองสะพังนายสุภกิจทิติเล่าว่าช่วงคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บริเวณทุ่งนาโพบ้านหนองสะตนและญาติกำลังรอสีข้าวที่เก็บเกี่ยวจากนาและให้หลานสองคนนอนเล่นมือถือท้ายรถไถที่จอดอยู่ใต้ต้นไม้กลางทุ่งนาโพโดยส่องไฟสปอตไลท์ไปให้เด็กๆนอนเล่นสองคนพร้อมกับใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพไว้ซึ่งตอนถ่ายภาพมีเพียงแค่เด็กสองคนเท่านั้นส่วนญาติคนอื่นอยู่คนละฝั่งพอกลับมาย้อนดูภาพที่ถ่ายก็พบว่ามีภาพคล้ายชายรูปร่างสูงใหญ่สวมชุดขาวมายืนดูเด็กๆสองคนนอนเล่นมือถือผมเชื่อว่าถ่ายติดวิญญาณหรืออาจจะเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางจึงได้นำภาพถ่ายมาให้นางสุดารัตน์ซึ่งเป็นเมียดูก่อนจะนำไปโพสต์ในเฟซบุ๊กจนแชร์กันไปจำนวนมากนายสุภกิจทิติกล่าวและบอกอีกว่าภาพที่ถ่ายติดชายรูปร่างสูงใหญ่สวมชุดขาวนั้นอาจจะเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางที่มาดูและช่วยสีข้าวเก็บข้าวและมาคอยปกป้องดูแลลูกหลานหรือว่าจะนำโชคลาภมาให้ซึ่งหลังจากเก็บเกี่ยวและสีข้าวเสร็จแล้วทางครอบครัวจะทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีเจ้าที่เจ้าทางต่อไปด้านนางสุดารัตน์สุรเสียงภรรยานายสุภกิจทิติเล่าเพิ่มเติมว่าพื้นที่นาบริเวณนี้โดยเฉพาะที่นาใกล้เคียงจะมีเรื่องเล่ามาแต่โบราณที่ผ่านมามีการขุดพบใบและเสาเสมาโบราณเก่าแก่ที่สุดซึ่งนำไปเก็บไว้ที่จังหวัดขอนแก่นหลังจากนั้นก็มาพบอีกหลายเสา นอกจากนี้ยังมีการขุดพบหินโบราณอีกหลายจุดซึ่งได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าหินเหล่านี้จะมีการขนไปสร้างพระธาตุพนมแต่พระธาตุพนมนั้นก่อสร้างเสร็จก่อนจึงทิ้งไว้บริเวณดังกล่าวโดยส่วนตัวแล้วเชื่อว่าสภาพชายสวมชุดสีขาวที่สามีถ่ายติดนั้นน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางมาดูลูกหลานสีข้าวเพราะวันนั้นมีเด็กๆและเพื่อนบ้านมาช่วยกันหลายคนและอาจจะมีเสียงดังนอกจากนี้ยังมีญาติและเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวเชื่อกันว่าเจ้าที่เจ้าทางอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็ได้เพราะมีหลายคนถามอายุตนและสามีที่เป็นคนถ่ายซึ่งปีนี้ตนและสามีอายุ สี่สิบสาม ปีเท่ากัน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ